Premium Beat dot com.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับช่อง Lucky Home Samrong TV นะคะ วันนี้นะคะทางโซนกล้องนะคะมีโปรโมชั่นนะคะลดราคานะคะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะลูกค้าฟังไม่ผิดนะคะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปชมสินค้าด้านในกันเลยค่ะมาค่ะ สำหรับราคากล้องของที่ร้านนะคะ ราคาปกตินะคะ เริ่มต้นนะคะที่ สองพัน บาทนะคะ ราคาเลนก็เริ่มต้นที่ สองพัน นะคะ ตัวนี้นะคะคอมแพคนะคะ ราคา สองพัน เดี๋ยวจะมาลดให้ลูกค้าดูนะคะว่า สองพัน ลด เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเหลือกี่บาทนะคะ สำหรับกล้องตัวนี้นะคะ เหลือเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าฟังไม่ผิดนะ หนึ่งร้อย บาทนะ สินค้าของร้านเรานะคะ ลูกค้าลูกค้าต้องเป็นคนเช็คสินค้าด้วยตนเองนะคะ ทุกอย่างเลยลูกค้าต้องเป็นคนเช็คสินค้าด้วยตนเองนะคะ ด้านบนแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นขาตั้งกล้องนะคะสำหรับราคาขาตั้งกล้องนะคะ ราคาปกติเริ่มต้นที่ สี่ร้อย บาทนะคะ ลูกค้าก็จะมีราคา สี่ร้อย บาท หกร้อย บาท แปดร้อย บาท หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย สองพัน นะคะ เดี๋ยวจะมาลดให้ดูนะคะว่าถ้า สี่ร้อย บาทจะเหลือราคาเท่าไหร่นะคะ สี่ร้อย บาทนะคะ ลด เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะเหลือราคาขาตั้งกล้องนะคะ ยี่สิบ บาทนะคะ ลูกค้าตัวนี้นะคะ ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะ หาซื้อที่ไหนไม่ได้นะคะ นอกจากที่นี่นะคะ Lucky Home สำโรงนะคะ โซนสี่นะคะ เลนนะคะ ราคาเริ่มต้นนะคะที่ สองพัน นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ ลูกค้าสามารถนำกล้องของลูกค้าเข้ามาลองเลนได้ด้วยนะ สองพัน ถ้าลด เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลือตัวละ หนึ่งร้อย บาทนะคะ เลน กล้องส่องทางไกลก็มีขายนะคะสำหรับราคาปกติราคาของกล้องส่องทางไกลก็มีราคาเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งร้อย บาทนะคะ ตัวนี้นะคะราคา สองร้อย บาทนะคะ ในวันนี้ลดราคา เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลือเพียง สิบ บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าไม่น่าเชื่อนะคะ สิบ บาทนะคะ ลูกค้า กระเป๋านะคะ หรือว่าเคสใส่กล้องนะคะ เริ่มต้นนะคะ ราคาปกติที่ สี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะ ด้านนี้นะคะ สี่สิบ บาทนะคะ ก็จะลด เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันก็จะเหลือ สอง บาทนะคะ ลูกค้าส่วนด้านนี้นะคะ ราคาปกติเราขายนะคะ แปดสิบ บาทนะคะ ในวันนี้ก็ลดราคาเหมือนกัน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะอ่าถ้าราคา แปดสิบ บาท เดี๋ยวจะมาลดให้ดูนะคะ ว่าจะเหลือเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเหลือ สี่ บาทนะคะ ลูกค้า อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋านะคะ กระเป๋าใส่กล้องใส่เลนนะคะ ใส่อุปกรณ์ต่างๆนะคะ ลูกค้า ใบนี้นะคะ ราคาปกติเราขายกันที่ราคา สองร้อย บาทนะคะ ในวันนี้นะคะ ก็เอามาลดราคานะคะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลือ สิบ บาทเท่านั้นนะคะ ใบนี้นะคะ สิบ บาทนะคะ สำหรับราคาฮูดนะคะ ราคาฮูดนะคะ เริ่มต้นนะคะที่ หนึ่งร้อย บาทนะคะ ตัวที่ถืออยู่ตัวนี้นะคะ ราคา สองร้อย บาทนะคะ ถ้า สองร้อย บาทนะคะ ลดราคานะคะ ก็จะเหลือ ยี่สิบ บาทนะคะ ลด เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นแฟลตนะคะ ก็มีราคาเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งร้อย บาทเหมือนกัน ตัวนี้ตัวที่ถืออันนี้ราคา แปดร้อย บาทนะคะ ในวันนี้ลดราคา เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะเหลือ สี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถมาเลือกมาชมกันได้นะคะ วันนี้นะคะไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ